สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์กับวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุตามระเบียบใหม่ ระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2566 ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมานะคะกับหลายๆท่านค่ะก็ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาให้ผอ.น้อยดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยังลงได้ในช่วงไหนเดือนไหนลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงเดือนไหนปีไหนเป็นต้นไปนะคะค่ะท่านหนึ่งค่ะท่านส่งวันเดือนปีเกิดมาเกิดวันที่ 6 มีนาคม 2509 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เดือนไหนค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะคะค่ะวันที่ผอ.น้อยลงคลิปก็คือวันที่ 13 ธันวาคม 2567 ค่ะซึ่งเป็นเดือนที่อยู่ในปีงบประมาณ 2568 นะจ๊ะค่ะก็ท่านที่สอบถามมา 6 มีนาคม 2509 ช่วงนี้ท้องถิ่นทุกแห่งค่ะเปิดให้มีการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2509 นะคะท้องถิ่นก็คืออบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตนะคะก็เปิดให้มีการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2509 เพราะฉะนั้นท่านที่เกิดในวันที่ 6 มีนาคม 2509 ท่านสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยค่ะไปที่ไหนไปที่ท้องถิ่น ท้องถิ่นก็คืออบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะคะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหมบัญชีโดนปิดไปแล้วหรือยังบางธนาคารถ้าเจ้าตัวไปเปิดบัญชีไว้นานๆไม่มีการทำธุรกรรมเกี่ยวกับบัญชีไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชีธนาคารอาจ จะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุบัญชีต้องมีการเคลื่อนไหว ถึงคราวที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้ท่านโอนเงินให้ผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จนะคะค่ะเคสนี้เกิดขึ้นที่ส่วนราชการที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่ ค่ะตอนที่ลงทะเบียนผู้สูงอายุบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวไม่ทราบว่าบัญชีโดนปิดค่ะถึงคราวที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางโอนเงินไม่สำเร็จท่านไม่เสียสิทธิ์แต่ท่านจะเสียเวลาค่ะต้องมาปรับปรุงแก้ไขในระบบค่ะถึงจะได้รับพร้อมกันในเดือนถัดไปนะคะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา 6 มีนาคม 2509 ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยไม่ควรเกินเดือนมีนาคม 2569 นะจ๊ะสะดวกช่วงไหนท่านก็ไปลงได้เลยไม่ควรเกินเดือนมีนาคม 2569 เพราะอะไรเพราะว่าผอ.น้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียวถ้าลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 6 มีนาคม 2569 ค่ะเพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนเมษายน 2569 เป็นต้นไปนะคะถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ค่ะก็คงจะชัดเจนนะคะสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนปีไหนเป็นต้นไปนะคะไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนาย้ายภูมิลำเนาอย่างไรสิทธิ์จะได้รับต่อเนื่องจากที่เดิมแล้วมาที่แห่งใหม่ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ